ฝั่ง ใช่ป่ะทุกครั้งมันต้องมาฝั่งนี้ให้เห็นท่อ
อืม
สวัสดีครับพบกับร้านARM UTCC กันนะครับวันนี้นะครับทางร้านจะขอนำเสนอนะครับ Honda C50 นะครับ เครื่องเป็น Honda Wave นะครับผมมีเล่มทะเบียนเครื่องให้นะครับ โอนไม่ได้นะครับคันนี้มีเล่มเครื่องอย่างเดียวนะครับ ดูสภาพโดยรวมเลยครับ โครงสวยนะครับไม่มีผุเลยนะครับ สีก็ประมาณ 70-80 บางจุดออกเหลือบแล้ว
เหลือบมุกเหลือบฟ้าเหลือบเขียวน้ำทะเล
อมม่วงนะครับอะไรวะเฮ้ย สีมันมีแค่สีแดงกับสีเลือดหมู
หัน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 คอรถอ่ะ
ตะกร้าตาเพชรของแร่ และของเสริมก็เป็นตะแกรงหลังนะครับ อันนี้ระบบไฟต้องไล่ใหม่นะแต่ว่าเครื่องดีเลยครับ เพราะมันเป็นเครื่องเวฟ หน้าตาค่อนข้างสวย
สวยแบบนี้
สวยกอง ไฟติดนะแต่ว่าต้องไล่ใหม่นะเพราะอะไรอ่ะ นี่แลเบิ้ลระดับเบิ้ลระดับ ถ้าเบิ้ลเยอะก็เป็นไฟกระพริบเลยนะ
เอาไว้ทำไฟฉุกเฉินเนี่ย <laughs> ไว้ทำไฟฉุกเฉิน
อันนี้ผมขายสภาพนี้นะครับแบบนี้เลยนะจะให้ผมไล่ใหม่ไม่ได้นะครับ ดูดิ เมื่อวานตอนขับกลับมาเว้ยงงว่าทำไมไฟแม่งกระพริบวะอ๋อตามมือแล้วตามมือไฟตามมือ บิดเป็นดับ
คือถ้ามีรถคันหน้ามาต้องปล่อยไหลอ่ะ
<laughs> แต่เขามองไม่เห็นน่ะ ถือว่าต้องไล่ใหม่แล้วกัน ดูความติดง่ายอีกรอบหนึ่ง วิแต่เครื่องดีนะควันไม่ขาวเลยนะ เหมือนกัน เฮ้ยระบบเขาผัดกันด้วยบอล
อืม
อันนี้เบิ้ลนะ เบิ้ลไฟสว่าง
อ๋อ
อันนี้เบิ้ลไฟสว่าง
แบ่งไฟไปไม่ครบเนี่ย
<laughs> ข้างหน้าเบิ้ลระดับ แต่การเราเองนะครับเพราะคันนี้
ขับดิขับดิ
ไม่ไหวหรอกไม่ได้เติมลมเนี่ยเมื่อวานขับก็ลืมเติมลมวันนี้เย็นแล้วด้วย <laughs> ยางหน้ายางหลังนี่ยังเยอะเลยนะ แต่ว่าไม่ได้เติมลม
ให้พ่อขับดิ
ไม่ได้ พ่อขับไม่ค่อยแข็ง
ไม่เป็นไร
ไม่เอา
พี่อยากได้ประกันไหมครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยเขาจังเลยเดี๋ยวพ่อดูคลิปนี้ทำไงอ่ะ โอเคนะครับ คันนี้นะครับผมย้ำอีกทีนะครับ Honda C50 นะครับผม คันนี้เครื่องเวฟทะเบียนเวฟ ไม่โอนนะครับ ขายสภาพนี้เลย เปิดราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับผม สนใจตรงไหนสอบถามได้นะครับ หรือโทรมาที่ 089-121-8309 อาร์มยินดีรับสายครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกูจะขับให้ดู
เออ
เครื่องมันขี่ง่ายเพราะอะไรว่ามันเป็นเครื่องเวฟไง
วิ่งดีอะ
ดีกว่าเดินอ่ะ
เฮ้ย
วิ่งดีวิ่งดี เพราะว่ามันเป็นเวฟอ่ะ4 เกียร์ เปลือยกองคันนี้ อยากรู้อะไรตรงไหนกัน จริงๆอ่ะคืออะไรอะ
อืม
หน้าลองขับให้ลูกค้าก่อนบัดดีด้วย
<laughs>
<laughs> โอเคโอเค โอเคนี่ปลายาวเลยนะเอารถไปเก็บเลยนะ
โอเค ไปเลย
ฝากตัดคลิปไปด้วยนะสวัสดีครับ